เนื้ออันนี้หมู เออ อันอันนู้นน่ะหมูนี่เนื้อ
ตกลง
อันนี้เนื้อเนื้อชัวร์
เวทเปิดเพลงไหมวะ
ถ้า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 เกิดอยากได้แบบดิบๆ
เวทเวทเปิดไฟหน่อย
เนี่ยอยากกินในสุก
มาเลยไปเอาไม้มาไปเอาไม้
ด้วยดิ
อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวไอ้พุทธ
แหมอยากเข้ากล้องว่างั้น
ธรรมดาครับ นิดหน่อยครับ เข้าบ้างอะไรบ้างโอ้โหแม่งไม่มีวัฒนธรรมอยู่แล้วเนี่ย เสื้อไปไหนทำไมไม่ใส่เสื้อดีๆใส่เสื้อดีๆหน่อย
อ๋อ มันจะให้ถ่ายรอยสักข้างหลังแหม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  โห ซูมเห็นเกลื่อนเลยอะ
โอ้ยบ้า
ขี้กากด้วยอะไรด้วย ไปไปไกลๆเลยไป กลัว ร้อน ถ่ายวิดีโอ
เอ้า ถ่ายภาพนิ่งโอ้ถอดเสื้อใหญ่เลย กูหมดอารมณ์เลยห้องน้ำแม่งมีเจ็ดห้องนี่นี่มาหาห้องน้ำอยู่ไหน
สาม